สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้นะครับ เช้าวันที่ 31 มีนานะครับ ผมซึ่งพวกคุณรู้นะครับว่าวันนี้ตัวใหม่กำลังจะมานะครับผมก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ที่เราจะมา spoil ตัวเองนะครับว่า collabo เรื่องอะไรจะมานะครับผม ก็จากการที่ LINE Rangers spoil เมื่อคืนนะครับผม spoil ได้รูปหมาขาวตัวเดียวเขาก็เกิดเสียงต่างๆนานาครับว่าเอ้ยเรื่องนี้จะมานะเรื่องจะมานะแต่ส่วนใหญ่ค่อนไปทางชินจังอ่ะเพราะว่า มันมีตัวอะไรอ่ะที่ไอตัวไออนิเมะเรื่องอะไรบ้างอ่ะที่แบบหมาขาวเป็นตัวหลักผมก็จำไม่ได้นะผมแบบเอ๊ะอะไรวะเรื่องอะไรที่มีหมาขาวเป็นหลักก็มีแต่ชินจังนะที่ผมจำได้เพราะมันมีตัวชิโร่ที่หมาขาวนะครับผม ก็ไปไปมาๆนะวันนี้ก็ นะครับ LINE Rangers ทำสิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าจะสามารถ collabo ได้ครับก็คือ collabo ชินจังนะครับพระเจ้าช่วยนะ ก็ส่วนผมก็ไม่แคร์นะครับว่าเรื่องอะไรจะมานะครับ เพราะว่า เรื่องอะไรไม่สำคัญเราสำคัญที่ว่าตัวสามารถยืนได้ไหมนะครับผม Ranger บางตัวยืนแบบไม่สามารถยืนได้นะครับผมแบบได้เดือนเดียวก็ขึ้นหิ้งนะครับหรือบางตัวอาจจะแบบยืนได้เป็นปีอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมก็มีชินโนสุเกะแล้วก็เมมโมริชิโร่นะครับแล้วก็เพื่อนเขานะผมเนเน่คาซาม่านุฮาระฮิโรชิเป็นตัวฟรีนะครับ8ดาวนะครับผม ตัวฟรีส่วน เกียร์7ดาวนะครับเดือนนี้เป็นช่องกลางนะครับส่วน6ดาวก็เป็น3ช่องนะครับผม ก็ขอให้โชคดีนะครับแต่โอกาสได้ 1% นะครับ7ดาว นะแค้นฝังหุ่นนะครับเพราะเดือนที่แล้วผมเปิดหา7ดาวไม่ออกเลยนะครับผมโคตรเศร้า ทีนี้มีอะไรอ่ะก็ การันตีเนาะนะผมการันตี15รอบนะครับ เกียร์ collabo ผมหวังลึกนะว่า เดือนนี้จะมีรถแร่ นะผม ถ้าไม่มีรถแร่ผมอาจจะมองข้ามนะครับอาจจะมองข้ามไอ้พวกนี้ไปนะผม หลักคือเราหวังว่ามันจะมีแบบมี รถแร่มีรถ cooldown เนี่ยรถ cooldown 30% เนี่ยจะดีมากนะครับ ส่วน เพิ่มโอกาสอันนี้ใช่ไหม เพิ่มโอกาสแล้วก็การันตี7ครั้งนะครับผมได้แน่นอนนะครับผม สิ่งที่ผมรู้สึกสนใจก็คือ ไอหีบ collabo Ranger A อ่ะมันได้4ใช่ปะแต่ Ranger B อ่ะมันได้เฉพาะชินโนสุเกะกับฮิมาวาริซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดว่า ชินโนสุเกะกับฮิมาวาริเนี่ยมันมีอะไรที่ ดีกว่าเพื่อนเขาและอาจทำให้ผมมี skill ที่ทำให้ผมสามารถเซอร์ไพรส์ได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับผมแต่โดยหวังลึกว่า1ใน2คนจะเป็นธาตุไฟ นะครับผมหวังไว้ลึกมาก นะครับ หวังไว้ลึกๆอ่ะนะ คือถ้าแบบว่าเดือนนี้ไอตัวเก่งเป็นธาตุน้ำผมก็ไม่อ่ะเพราะว่าไอดี2ธาตุน้ำผมก็เต็มทีมแล้วมันนะได้มามันไม่ได้อ่ะมันซ้อนมันทำให้ไอ้ธาตุน้ำเยอะเกินเหตุละนะครับส่วนธาตุไม้ก็โอเคถ้าธาตุไม้มาไอดีหลักก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยว 10 โมงนะครับถ้าเกมไม่เลื่อนหรือไม่มีอะไรผิดพลาดว่าเกมเลื่อนไป 11 โมงนะเลื่อนไปเที่ยงนะเลื่อนไปบ่าย 2นะบางทีเลื่อนไป 4 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับผมครับก็ขอบพระคุณทุกคนมากครับที่มาชมจนจบนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปเปิดกาชานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ตัวใหม่ด้วยกันนะครับผมคลิปนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม